กล้าท้าเลยครับที่ผมพูดเนี่ย เอาหลักฐานออกมาว่าเฮ้ยผมพูดไม่จริงรปภ.ก็มีศักดิ์ศรี เพราะที่ผมพูดเนี่ยผมยอมรับครับเพราะผมไม่เห็นสำนวน นะแต่ผมวิเคราะห์จากหลักฐานที่ออกมาณตอนนี้นะกับ วันที่คุณแถลงข่าว กับวันที่คุณแถลงข่าว อ่าว่ามีข้อพิรุธอะไรวันที่คุณแถลงข่าวเนี่ยแล้วก็ที่ข่าวออกมาเนี่ยเฮ้ยขับเรือหกคน นะแต่พบ ดี เอ็น เอ บนเรือแค่สามคนอย่างเงี้ย ตรงคอนโซลเรือนะตรงคอนโซลพวงมาลัยเรือบอกว่าปอเป็นคนขับเรือ นะปอเป็นคนขับเรือโรเบิร์ตเป็นคนขับเรืออ่ะสองคนแล้ว นะบอลก็ขับเรือตอนตอนตอนตีหนึ่งเอ่อตอนตีสอง นะอ่าตอนตีสองไปรับคนที่ชื่ออ้น แล้วก็หลังจากนั้นลูกชายอ่าลูกเลี้ยงของคุณบอลชื่อคุณเบียร์ไปขับวนอยู่วัดข้างคาวเป็นชั่วโมง เท่ากับมีคนขับเรือสี่คน แต่ตามข่าวที่ออกมา ว่าพบ ดี เอ็น เอ แค่คนเดียวแล้วคุณจะให้ประชาชนอย่างผมสงสัยเหรอครับ ผมถามหน่อยครับ คุณจะไม่ให้ประชาชนอย่างผมสงสัยเหรอครับ ขับเรือสี่คนเจอ ดี เอ็น เอ คนเดียวเนี่ย คุณเป็นทนายความคุณต้องสงสัย เพราะมันชัดยิ่งกว่าชัดอีกอะ เรื่องนี้ ถูกต้องไหม ขนาดผมเนี่ยเป็นแค่อดีตรปภ.จบแค่ป สี่ เฮ้ยผมยังคิดได้เลยผมยังสงสัยเลยเฮ้ยขับเรือสี่คน นะ ขับเรือสี่คนแต่พบดีเอ็นเอบริเวณพวงมาลัยคนเดียวบนคอนโซลบังคับคนเดียวเอา แล้วอีสามคนมันขับยังไงวะมันขับแบบไหนวะ ทนายคนไหนครับเดชาเหรือคนเดียวนั่นแหละครับมีอยู่คนเดียวนี่แหละครับ ใส่ถุงมือขับค่ะ แล้วที่สำคัญเรือลำนี้ลงทั้งหมดนะครับกี่คนครับ อ่า ปอโรเบิร์ตจ๊อบกติกแซนแตงโมหกคนละ บอลขับเรือไปรับอ้น เป็นเท่าไหร่ครับเจ็ดกับแปด เบียร์ ขับเป็นเก้าลงไปเก้าคนแล้วนะแล้วก็อ่าตอนที่เบียร์ไปขับ มีลูกมีมีลูกน้องอีกสามคน สิบสองคน นะรวมแล้วสิบสองคนในเรือลำนี้ แต่พบ ดี เอ็น เอ สามคน ที่ติดอยู่บนเรือ เอา แล้วยังไงวะมึงลงไปสิบสองคนแต่พบ ดี เอ็น เอ สามคน แสดงว่า ดี เอ็น เอ ของสามคนนี่มันแรงเหรอ ดี ดี เอ็น เอ ของคนอื่นเขาไม่แรงใช่ไหม แต่ ดี เอ็น เอ สามคนนี่มันแรงใช่ไหมเชื้อมันแรงใช่ไหม มันเลยเจอแค่ ดี เอ็น เอ แค่สามคนอีกเก้าคนไม่เจอเลย เออ พอดีไม่ได้จบหมออะ พอดีไม่ได้จบหมออะพอดีไม่ได้จบนิติวิทยาศาสตร์พอดีไม่ได้จบพิสูจน์หลักฐานพอดีไม่ได้จบ ผ่าศพก็เลยตอบไม่ได้แต่สงสัยไง ช่วยตอบให้ไขสงสัยหน่อยเถอะ ช่วยตอบให้ไขสงสัยหน่อยเถอะ ลงเรือไปทั้งหมดสิบสองคนแต่เจอ ดี เอ็น เอ สามคนมึงช่วยตอบให้กูฟังหน่อยเถอะ ว่ามันเกิดจากเหตุการณ์อะไรได้ จะยุบสภาเมื่อไหร่ครับต้องไปถามนายกครับผมไม่ใช่นายกแต่ถ้าผมเป็นนายกผมยุบผมยุบตอนนี้เลย ถ้าเป็นถ้าเป็นคนไม่ดังเรื่องเงียบไปนานแล้วครับไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับ ว่าเป็นคนไม่ดังเรื่องเรื่องเรื่องมันจะเงียบไปเหตุผลเพราะอะไรครับอ่ะผมถามหน่อยผอ.รพินเนี่ยผอ.รพินเนี่ย คนดังเหรอครับ เรื่องเกิดมาแล้วหนึ่งปีตอนนี้กำลังจะลื้อเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ มันไม่เกี่ยวครับมันเกี่ยวที่ว่าญาติอ่ะ เขาต้องการทวงความยุติธรรมหรือเปล่า ญาติเขาต้องการหาความจริงหรือเปล่า แล้วเรื่องนี้ผมบอกเลยครับไม่ใช่เพราะคนดัง เรื่องนี้ที่มันไม่จบผมกล้าพูดได้เลย เพราะอะไรครับ เพราะตำรวจเจ้าหน้าที่ดันฝ่าไปฟ้องคุณอัจฉริยะไง ถ้าตำรวจไม่ฟ้องคุณอัจฉริยะ นะครับและคนบนเรือไม่ไปปากแจ๋วคุณอัจฉริยะ จบไปแล้ว เงียบไปแล้ว ถ้าคนบนเรือเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ออกมาปากแจ๋วปากกล้าปากเก่งหรือเจ้าหน้าที่ไม่ฟ้องคุณอัจฉริยะผมว่าเรื่องนี้จบไปแล้ว จริงไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นแตงโมไม่ใช่เพราะดัง อ่าแต่เป็นเพราะว่าตำรวจไปฟ้องคุณอัจฉริยะเองช่วยไม่ได้ และคนบนเรือไปปากแจ๋วใส่คุณอัจฉริยะใส่คุณหมอธวัชชัย นะใส่กับทีมงานบ้านพระอาทิตย์อย่างเงี้ยใส่กับคุณเอกราชเงี้ยก็เจอสิครับ เป็นจำเลยแต่ปากแจ๋ว ก็เจอสิครับ อ่าถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นคนถ้าไม่ใช่คนถ้าถ้าเป็นคนธรรมดาคนนี้ไปผมบอกเลยครับ ไม่ใช่ แต่เพราะตำรวจดันฝากไปฟ้องคุณอัจฉริยะคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณอัจฉริยะ โดนฟ้องกี่คดี ที่คุณอัจฉริยะมาหรือมาตั้งแต่สามปีที่แล้วอ่ะที่คุณอัจฉริยะเข้ามาสืบสืบเรื่องของของน้องแตงโมน่ะคุณอัจฉริยะโดนฟ้องไปกี่คดี รู้กันหรือเปล่า คุณอัจฉริยะโดนฟ้องเจ็ดคดีนะครับ แล้ว ตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้องคุณอัจฉริยะแล้วแพ้แล้วคิดว่าเราคุณอัจฉริยะจะเอาไว้อ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าดาบนั้นคืนสนอง กะจะเล่นเขาเขาก็เลยเล่นกลับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับ ไม่ใช่ว่าเป็นน้องแตงโมหรือว่าอะไร แต่คดีของน้องแตงโมเนี่ยหนึ่งคือจำเลยบางคน ปากแจ๋วปากดีปากเก่ง อ่าตอนตอนเห็นป่ะตอนจำลองออกมาปากแจ๋วปากเก่งปากดี ก็เจอดิครับ ก็เจอดิครับ นะผมบอกเลยครับถ้าตอนที่ลุงอัดจำลองเรือทุกคนจำลองเรือตอนนั้นน่ะนะครับคนบนเรือนิ่งเงียบไม่ออกมานะ ไฟก็ไม่ลุกขนาดนี้ ไฟก็ไม่ลุกขนาดนี้แต่ก่อนออกเรือโอ้โหปากแจ๋วปากดีอย่างงู้นอย่างนี้ออกมาโอ้โหขนาดไปไปลงเรือมาแล้วก็ยังตั้งโต๊ะแถลง ดาบนั้นคืนสนองจัดให้หนัก ก็เลยเจอไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็น เป็นคนธรรมดาไม่ไม่ใช่ครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะ อ่าคดีผอ.รพินเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูอันนี้ก็คนดังป่ะรู้จักไหมผอ.รพิน คนดังไหมเป็นดาราไหมเปล่าเป็นคนดังไหมไม่ได้เป็นคนดัง แต่เดี๋ยวจะมีการรื้อคดีนี้อีก คอยติดตามแล้วกัน <coughs> คุณอาจบอกดาบดาบนั้นคืนสนอง แล้วผมบอกเลยครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไม่ฟ้องคุณอัจฉริยะนะป่านนี้จบไปแล้ว ป่านนี้ทุกอย่างจบไปแล้ว ที่สำคัญคนบนเรือไม่ออกมาปากแจ๋วนะ ตอนนี้มันเป็นแรงสองบวกไงหนึ่งเจ้าหน้าที่ฟ้องคุณอัจฉริยะสองคนบนเรืออยากปากแจ๋ว นะก็เลยโดนซะแบบเต็มๆเลย สวัสดีคุณเอกสวัสดีครับส่วนผมเองอะผมก็บอกตรงเหมือนกัน นะถ้าคนบนเรือไม่ออกมาปากแจ๋วไม่ออกมาปากดี นะ ผมอาจจะไม่ออกมาพูดก็ได้แต่ผมหมั่นไส้มาไง นะตั้งแต่อะไรละตั้งแต่กู้ภัยละ สวัสดีครับคุณนักรบสวัสดีครับนะหาว่ากู้ภัยมาช้ากู้ภัยทางน้ำเรียกทำน้ำทำไมถึงมาบนบกไปว่ากู้ภัยเขาอีก นะ เจอขุดเจอคุยเข้าไปตอนนี้เป็นไงล่ะ อ่า เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับเรื่องนี้ยาว ยาว นะ แล้วยิ่งคิดดูนะตอนนี้นะครับผมบอกเลยครับ คนที่จุดเชื้อจุดตอนนี้คืออะไรป่ะตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็เงียบถูกต้องไหม ดี เอส ไอ เนี่ยก็ต้องรอหลักฐานอะไรทุกอย่างก็เงียบข่าวอะไรก็เงียบทุกอย่างอะไรก็เงียบ นะ เด นะออกมาปากดี ออกมาปากดี นะ ก็เลยเจอสวนก็เลยไม่เงียบเลย อ่าถึงเพราะอะไรครับเพราะว่าอาจารย์ปานเทพคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะเนี่ย